กินแบบนี้แล้วคิดถึงเมืองไทยเนาะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่บ้านเมืองศรีดินแดนอิตาลีเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาไปทำอะไรนั้นไปดูกันค่ะ แดดแรงมากเลยค่ะ อยู่กลางแดดอะร้อนร้อนอยู่ในร่มโอเค อากาศเย็นดีสบายค่ะ แต่อยู่กลางแดดร้อนมาก นี่ค่ะ มาตัดโหระพาไปกินกับลูกชิ้นกันนะคะ มันเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆ เขาก็คงจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันมั้ง เพราะกลางคืนอากาศเย็นค่ะ กลางคืนอากาศเย็น เมื่อวานนี้ก็ดิฉันก็ ให้เพื่อนสาวมาตัดไปกินนะคะ ตัดไปช่วยกินหน่อยค่ะ มันกินไม่ทันค่ะ กินคนเดียว นี่ค่ะ เอาถั่วไปกินแกล้มด้วย ลืมรดน้ำให้เขาเห็นฝนตกเราก็ไม่ได้รดน้ำให้เนาะ แต่ลืมนึกไปว่าในกระถางนี่ ถ้าฝนตกไม่ชุ่มจริงๆในกระถางเขาจะ ไม่ได้กินน้ำอะไรมากมายนะคะ ว้ายแต่แล้วเที่ยงแล้ว อันนี้คือ รอบสองนะคะเนี่ย เขาแตกออกมาใหม่เนี่ย รอบแรกนี่กินไปได้3ครั้งค่ะ ครั้งละกำเนาะ มีอยู่ 5-6 ต้น นี่อีกลูกหนึ่ง เอาไปอย่างนี้แหละค่ะกำลังอ่อนๆกรอบๆไม่มีแตงกวาแล้วก็กินถั่วเอาก็ได้เนอะ นี่ เก็บต่อไม่รู้ได้กี่ลูกเนี่ย เห็นไหมคะ เขาติดอีก ดิฉันนึกว่าเขาจะตายไปแล้วค่ะได้กิน3กรัม3ครั้งนี่ก็คือสุดยอดแล้วนะ ก็เห็นใบเขาเหลืองเราก็ว่าเขาคงไปแล้วแหละแต่ดูสิคะ เขามาใหม่อีก แต่รอบสองนี้คงจะไม่ ลูกไม่ใหญ่เท่ารอบแรกนะ แต่เราก็ยังได้กินนะเนาะ มี6ต้นนี่คุ้มมากเลย ดูที่โคนเขาค่ะ ที่โคนเขาก็ออกลูกมาให้ เดี๋ยว เย็นนี้จะรดน้ำให้นะ ดินแห้งแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้รดน้ำให้นะจ๊ะ นี่ ยังมีขึ้นมาอีกได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย เบลล่าเธอทำอะไร ฮะ มากินโหระพาฉันนะ นี่อีกลูกหนึ่ง เอาไปอย่างนี้แหละค่ะ ไม่งั้นกินไม่ทันเดี๋ยวมันจะฝ่อ เอาไปอ่อนๆอย่างนี้แหละมันจะได้กรอบๆเนาะ อันนี้เล็กไป โอเคค่ะ ขึ้นบ้านกันค่ะ เพื่อนๆคะ ลูกชิ้นปิ้งค่ะ กินกับข้าวค่ะ เพราะว่า หิวข้าว ดูสิคะ ผักเยอะแยะเลย ถั่วก็ถั่วของเรานะ โหระพา เห็นไหม บอกแล้ว ว่าต้องกินกับลูกชิ้นปิ้ง ถึงจะอร่อย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีพี่น้อง วันนี้มากินข้างนอกนะคะ บรรยากาศข้างนอก อากาศดีค่ะ ถ้าอยู่ในแดดก็ยังร้อนอยู่นะ วันนี้วันที่ 4 กันยาแล้วนะคะเพื่อนๆ อากาศยังโอเคอยู่ค่ะ ตอนกลางคืนก็หนาวนะ แต่ตอนกลางวันโอเคมาก มีแมงหวี่ วันนี้กินข้าวสายค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า แม่ย่ามาหา แม่ย่ามาเล่นด้วย พาหลานสาวมาเล่นด้วย แล้ว ก็เลยอยู่ยาวค่ะ ก็เกรงใจเขาถ้าจะลุกขึ้นทำกับข้าวเนาะ ก็เลยกินข้าวสายนิดนึง แล้ววันนี้ ป้อนข้าวลูกให้เสร็จก่อนด้วยค่ะ ก็เลยกินข้าวบ่าย 2 แอบขโมยไวน์สามีมาด้วย กินเนื้อ ต้องดื่มไวน์ ใช้ได้ใช้ได้ โหน้ำจิ้มก็อร่อยนะเพื่อนๆทำเองค่ะ ทำมั่วๆนะคะไม่มีผักชีก็เลยใส่ เขาเรียกอะไรอะขึ้นช่ายใส่ใบขึ้นช่ายแทนค่ะ ก็ไม่เลวนะ มีแมงหวี่ ลูกชายกินข้าวเสร็จแล้ว ให้เขาเล่นอยู่ ในบ้าน เขาจะได้ ลำไส้เขาจะได้เดินแล้วเขาจะได้ ทำธุระส่วนตัวเขาก่อนที่จะไปนอนนะคะ โอ้มาแสบเถอะวะ โอ้มาแสบเถอะวะกินอ่าง ถ้ามีแตงกวาด้วยเนี่ย ยิ่ง perfect เลย ไม่ได้เดินไปที่ร้านค้า นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วถั่ว ก็ยังมีมาให้กินอีกนะ คุ้มจริงๆเลย ไม่ได้รดน้ำให้3 วันแล้ว เพราะว่า เขาโดนฝน แต่ว่า เมื่อวาน กับวันนี้ฝนไม่ตก ดินก็เลยแห้งนิดนึงเดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยค่ะ ไปรดให้เขาซะหน่อย ตอนพาลูกลงไปนอน วิธีทำลูกชิ้นมีอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าทำบ่อยๆมันจะชำนาญนะ มันจะรู้แล้วไงว่าใส่อะไรยังไงเท่าไหร่ มันจะรู้แล้วว่า น้ำใกล้เดือดแล้วนะ เราต้องทำอะไรยังไง ทำบ่อยๆมันจะชินเนาะ อันนี้ลูกชิ้นทำเมื่อวานนี้ค่ะ พอดีเอาเนื้อออกมาทำลาบให้คุณสามี ก็อยากกินลาบเนื้อ มันเยอะเกินไง ตั้งกิโลนึงใครจะกินไหว ส่วนหนึ่งก็เลยเอามาทำลูกชิ้นนี่แหละค่ะ กินแบบนี้แล้วคิดถึงเมืองไทยเนาะ เวลารถลูกชิ้นมา ลูกชิ้นเด้อครับ ลูกชิ้นเด้อครับ เราก็วิ่งตามนะ <laughs> ที่บ้านชอบกิน ลูกชิ้นเอ็นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อเอ็น มันกรุบกรุบกรอบกรอบ อร่อย อันนี้บางชิ้นก็มีนะ มีเอ็นอยู่ บางชิ้นมีเอ็น มันก็มีความรู้สึกกรุบกรุบเหมือนกัน โอ้ ยังไม่ได้แตะข้าวเลย อิ่มแล้วมั้ง คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้า มาพบกันใหม่ คลิปหน้าไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี มีเซอร์ไพรส์ <laughs> ต้องคอยติดตามค่ะเพื่อนๆ ชนแก้วหน่อยเร็ว อายุครบ 35 แล้วเมื่อวานนี้ <laughs> โอเคค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่เว้ย